อ่ะ test test ครับผม วันนี้ครอบครัวผมมาก็มาพร้อมกับเพลงหนึ่งเพลงนะครับผม ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมครับ ที่เห็นว่าเราไอก็แบบว่าเพิ่งจะ modify นะ ไม่รอเขาที่จะลุยซาที่ถอยนะไม่ได้กลัวคือแบบว่าถอยลงมาตั้งตัวนะ ไม่ลุยแล้วเธอจะติดใจเธอไม่เคยจะอายคือแบบว่าเขินเพราะเป็นสไตล์นะ ไม่พร้อมแล้วเธอจะโดนซาคมซาลงมีพอตัวเพียงแต่วันนี้มันยังไม่ชัวร์นะ ก็ซาแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจซาแต่แบบผัดใหม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นทีซาแต่แบบวันๆมันเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสั่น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 ก็ยังสู้ตาย เฮ้ย เป็นงานวันเด็กที่ปวดหัวที่สุดเลยครับ ที่เห็นว่าเรา AI ก็แบบว่าเพิ่งจะ modify นะ ไม่รอเขาที่จะลุยซาที่ถอยนะไม่ได้กลัวคือแบบว่าถอยลงมาตั้งตัวนะ ไม่ลุยแล้วเธอจะติดใจโทเอ้ยไม่เคยจะอายคือแบบว่าเขินเพราะเป็นสไตล์นะ ไม่พร้อมแล้วเธอจะโดนซาคมซาลงมีพอตัวเพียงแต่วันนี้มันยังไม่ชัวร์นะ ไว้ชัวร์เราจะเข้าไปก็ซาแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซาแต่แบบผัดไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นทีซาแต่แบบวันๆมันเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสั่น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 ก็ยิ่งสู้ตาย อ่ะ โอ้ พูดไม่ออก วันนี้ดีใจมากนะครับผมที่ชวนครอบครัวเรานะครับมาที่นี่นะครับจริงๆแล้วก็ วันนี้มาทั้งครอบครัวเลยอยู่ข้างหลังด้วยนะฮะ อ่ะเอางี้แล้วกันครับถ้าสมมุติว่าลูกชายผมไม่ work ก็มี เอาลูกสาวก็ได้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซาแต่แบบผัดไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นทีซาแต่แบบวันๆมันเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสั่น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 ซาแต่แบบสั่นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจซาแต่แบบผัดไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นทีซาแต่แบบวันๆมันเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสั่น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 ก็ยังสู้ตาย
อัญญา
ขอบคุณครับ ก็ วันนี้เรามีสองสาวมาด้วยนะครับไม่รู้ทุกคนรู้จักหรือเปล่าครับลูกสาวผมชื่อไอวาการยานะครับผม ส่วนลูกชายก็คือช่วงนี้เป็นช่วงไม่ชอบเสียงดังครับ <laughs> ผมว่าไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมขอโทษทุกคนด้วย
ไอวาอัญญา อัญญา
ไปครับ ยังมีเพลงหนึ่งครับเพลงนี้ก็น่าจะเหมาะกับวันเด็กนะครับผมเพลงนี้จริงๆแล้วผมร้องกับลูกชายครับซึ่ง วันนี้เขาก็คง <laughs> ไม่น่าจะร้องกับผมผมว่าร้องคนเดียวนะครับผมเพลงนี้ชื่อว่า Call Me Daddy นะครับมาฟังกันครับ มาเลยครับ อ่ะยังไงขอเสียงให้ daddy ได้ไหมครับ แบบว่ารักเต็มเป่าแบบเมาหมดทั้งหัวใจ รักเต็มใบ อกซ้ายยังพบไม่พอ รักตั้งแต่เมื่อยังไม่เห็นหน้าจ้องตาแล้วมันยิ่งบาใหญ่ ก็พร้อมจะเปย์ทั้งหัวใจ ต้องการแค่ไหนแค่บอก เธอไปไหนไปด้วยนะ honey ตามไป take care เธอทุกที่ อยากได้สิ่งของรู้มานี่ มากกว่านี้พี่ยอมจ่ายรองเท้ากระเป๋า rare item iPhone iPad ทุก system โอนไวจ่ายไว no problem แบบ full option ให้ขอบรักพี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่ รักน้องเต็มพื้นที่มารักพี่ดีกว่า ให้น้องมากอย่างนี้ต้องเรียกพี่ว่ายังไง Just call me daddy เอาดูมือทุกคนหน่อยนะครับ โบกมือกันหน่อยเร็ว Daddy Daddy รักต้องผูกผูกมาใจพี่ให้ทีรักต้องตีตีสีกันหน่อยดีไหมรักตั้งแต่เมื่อยังไม่เห็นหน้าจ้องตาแล้วมันยิ่งบาใหญ่ก็พร้อมจะเปย์ทั้งหัวใจ ต้องการแค่ไหนแค่บอกรักพี่ อ่ะรักพี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่ ให้น้องมากอย่างนี้ต้องเรียกพี่ว่ายังไง Just call me daddy. เต้นหน่อยไหมลูกเต้นหน่อยไหมลูก Daddy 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 Just call me daddy. Call me daddy. น่ารักแบบนี้จะไม่รักได้ไงขี้อ้อนแบบนี้ฉันว่ามันมากไป กับเธอรู้ไหมฉันคิดการใหญ่ตั้งความหวังยังสูงเลย มีเธอต้องมีฉัน เธอทำให้ฉันขึ้นสวรรค์เรื่องแบบนี้ต้องเธอเท่านั้น เกิดมาเพื่อให้ฉันบอกรัก รักพี่ต้องเรียกพ่อถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่ รักน้องเต็มพื้นที่มารักพี่ดีกว่าไหม ถ้ารักพ่อต้องเรียกพี่ ให้น้องมากอย่างนี้ต้องเรียกพี่ว่ายังไง Daddy, Daddy, just call me daddy. Call me daddy. Daddy, just call me daddy. Daddy, just call me daddy.
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ดังกว่านี้ดังกว่านี้ดังกว่านี้ โอ้โห บอกแล้วว่าวันนี้ความสนุกจัดเต็มค่ะ ปรบมือให้กับน้องๆนะคะ ทั้งนายแบบแล้วก็นางแบบของเราอีกหนึ่งครั้งด้วยเนาะวันนี้น้องๆน่ารักมากนะคะ ทุกคนเลยวันนี้โอ้โหบางคนมีเดินแบบว่าเดินเดินแบบเท่ๆเดินแบบ slow slow ด้วยน่ารักมากๆ เอาเป็นว่าลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้บริหารผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ ร่วมกันขึ้นถ่ายภาพบนเวทีนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณณัฐธีราบุญศรีค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มห้างสรรพสินค้าในเครือเซ็นทรัลรีเทลค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญค่ะ คุณทาพิดา นรพันลบค่ะ ประธานบริหารฝ่ายบริหารสินค้ากลุ่มแฟชั่น บริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัดในเครือเซ็นทรัลรีเทลค่ะ ขอเรียนเชิญด้านบนเวทีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีทางพี่ๆทีมงานของเราจัดที่ให้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณระวิสราจิราธิวัฒน์ค่ะ ประธานบริหารฝ่ายการตลาด บริษัทสรรพสินค้าเซ็นทรัลจำกัดในเครือเซ็นทรัลรีเทลขอเรียนเชิญด้านบนเวทีด้วยค่ะ เดี๋ยวทางทีมงานของเราจะจัดที่ด้านบนเวทีให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ